สวัสดีครับ ตอนนี้น็อตยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามพระบรมมหาราชวังนะครับ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามอุโมงค์ใต้ดินท่ามหาราชนะครับ จะพามาดูความคืบหน้าในการก่อสร้างอุโมงค์ใต้ดินตรงบริเวณหน้าพระลานนะครับ ว่าคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว ซึ่งจุดประสงค์หลักๆของการสร้างอุโมงค์หน้าพระลานแล้วก็อุโมงค์ท่ามหาราชนะครับ ก็เพื่อเป็นการจัดระเบียบด้านการจราจรสร้างความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนทั้งคนไทยและชาวต่างชาติ ที่จะเดินทางมาทำกิจกรรมยังบริเวณท้องสนามหลวงรวมทั้งมาเที่ยวที่วัดพระแก้วและก็พระบรมมหาราชวังครับ อุโมงค์หน้าพระลานนี้นะครับ ก็จะอยู่ใกล้ๆกับที่ทำการไปรษณีย์หน้าพระลานนะครับ มีระยะทาง สามสิบเจ็ด เมตร ประกอบด้วยทางเดินลอดใต้ดินหรือทางลงบันไดเลื่อนนะครับ เป็นทั้งหมด สาม จุด พื้นที่รวมก็ประมาณ สามร้อยเก้าสิบ ตารางเมตรครับ โดยเนื้องานในการก่อสร้างอุโมงค์หน้าพระลานนี้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยงานระบบสุขาภิบาล งานระบบไฟส่องสว่าง รวมทั้งระบบระบายอากาศและปรับอากาศนะครับ นอกจากนั้นยังมีระบบการจราจรและปรับภูมิทัศน์ต่างๆ และมีงานคืนสภาพพื้นที่ด้วยครับ จากภาพเราก็จะเห็นความสวยงามของโถงกลางที่เป็นบริเวณตรงทางเดินกลางของอุโมงค์หน้าพระลานนี้นะครับ ด้วยการอนุรักษ์สถาปัตยกรรมไทยนะครับ รวมทั้งมีการคงสภาพภูมิทัศน์ของเมืองไว้ด้วย นอกจากนั้นยังเน้นความสะอาดและการบริการประชาชนอย่างครบครันครับ อีกทั้งเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศด้วยนะครับ คาดว่าเมื่ออุโมงค์หน้าพระลานแห่งนี้ก่อสร้างเสร็จเมื่อไหร่นะครับ ก็จะทำให้การเดินทางของพี่น้องประชาชนชาวไทย รวมทั้งนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ ที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวยังวัดพระแก้วและพระบรมมหาราชวัง รวมทั้งจะเดินทางมาทำกิจกรรมที่สนามหลวง มีความสะดวกรวดเร็วและมีความปลอดภัย ขอบคุณมากนะครับทุกคนครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น็อตในการทำคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณทุกๆคนมากนะครับ สวัสดีครับ